เรือ Queen Mary เรือผีสิงที่สร้างขึ้นในปีค.ศ. 1936 โดยบริษัท Cunard Line ของประเทศอังกฤษ โดยเรือลำนี้มีความยาว 310 เมตร กว้าง 36 เมตร สูง 53 เมตร ซึ่งสามารถจุผู้โดยสารได้ 2,600 คน และลูกเรืออีก 1,000 คน เรือลำนี้เปิดให้บริการรับส่งผู้โดยสารข้ามมหาสมุทรระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปอเมริกาเหนือเป็นหลายสิบปี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรือลำนี้ถูกใช้เป็นเรือสำหรับขนส่งกองกำลังทหารรบ โดยมีการทาสีเทาทั่วทั้งลำและเปลี่ยนชื่อเป็นเกรย์โกสต์ เรือ Queen Mary ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเรือที่มีผีสิงมากที่สุดในโลก เพราะมีเรื่องราวชวนขนลุกถูกบอกกล่าวเล่ากันมาอย่างมากมาย ว่ากันว่าเคยมีคนเสียชีวิตบนเรือลำนี้มากกว่า 49 ศพ และเคยทำพิธีปัดเป่าวิญญาณบนเรือไปแล้วมากกว่า 58 ครั้ง ที่เฮี้ยนไปกว่านั้นก็คือเคยมีคนเห็นพบผีบนเรือลำนี้ด้วย โดยเฉพาะที่สระน้ำชั้นเฟิร์สคลาสที่มีคนพบเจอบ่อยที่สุด ทั้งวิญญาณของเด็กหญิงปริศนา วิญญาณของผู้หญิงชุดขาว วิญญาณของกะลาสีเรือ หรือวิญญาณของชายร่างสูงที่ห้องสวีทชั้นเฟิร์สคลาส โดยเหตุการณ์นี้ทำให้เรื่องราวสุดสะพรึงกลัวบนเรือลำนี้ยังมีอีกมากมาย โดยปี 1939 เรือ Queen Mary ได้ชนเรือสินค้าขนาดเล็กที่ชื่อว่าดูโร ทำให้มีผู้เสียชีวิต 10 คน เชื่อกันว่าวิญญาณของคนเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่บนเรือ ปีค.ศ. 1940 เรือ Queen Mary ได้ถูกโจมตีโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดของเยอรมนี ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 30 คน และปี 1966 เรือ Queen Mary ได้จอดเทียบท่าที่เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย เกิดเหตุฆาตกรรมอันน่าสยดสยองในห้อง B340 โดยหญิงสาวคนหนึ่งได้ฆ่าแฟนหนุ่มของเธอ เชื่อกันว่าวิญญาณของชายคนนั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่บนเรือ ปัจจุบัน Queen Mary ได้ถูกปลดระวางและกลายเป็นพิพิธภัณฑ์และโรงแรมลอยน้ำตั้งอยู่ที่เมืองลองบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แม้จะจอดนิ่งอยู่กับที่ แต่ทว่าความหลังของเธอก็ยังไม่ปลดระวาง เพราะมีนักท่องเที่ยวหลายคนที่เคยมีประสบการณ์เจอแปลกๆบนเรือลำนี้ โดยได้มีการนำมาทำเป็นภาพยนตร์โดยอ้างอิงจากเรื่องของเรือ Queen Mary และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนเรือลำนี้ โดยผู้พบเห็นมักจะเห็นวิญญาณของเด็กที่บนสระน้ำชั้นเฟิร์สคลาส หรือวิญญาณของผู้หญิงใส่ชุดขาว หรือวิญญาณของกะลาสีเรือ หรือได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากห้อง B340 ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ปริศนาของห้องหรือบนเรือ Queen Mary ก็ยังเป็นปริศนาที่ทุกคนไม่สามารถอธิบายได้ นี่คือเรื่องราวบางส่วนเกี่ยวกับเรือ Queen Mary เรือผีสิงที่ลือชื่อไปทั่วโลกว่ากันว่าหากใครได้มีโอกาสไปเยือนเรือลำนี้ ก็อาจจะได้พบกับเรื่องราวสุดสะพรึงที่ยากจะลืมเลือนก็เป็นได้